โอ้ มา
มี
อุ้ยอุ้ยรอบนี้ อุ้ยอุ้ยใหญ่
กุ้ง มือปลา เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆน้าๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ย ผมพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆน้าๆเนี่ย มาหาพี่ตีมาหามืดนะครับ จากที่เรานั่งเรือมากันนะครับ เก็บบรรยากาศรอบๆนู่น <laughs> พานใหญ่ของเรานะวันนี้นะ อ่า มีกล้องเหมือนกันนี่ แล้วก็วันนี้มือกู้รอบใครครับ <laughs> มืดนะ อ่ะโอเค มีไม่มีครับมาลุ้นกัน
ลักษณะรอบเก่า ไม่มี
ลูกแรกไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกัน รอบอยู่จุดนี้นะครับ
ถ้ามองไม่เห็นเหยื่อแสดงว่าพอมีตัว
มีไหมมาลุ้นกัน อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้หมึกยกแล้วกันนะครับ มีไม่มีมาลุ้นด้วยกันฮะ
อันนี้เขาวางกับมือเขาเอง
<laughs>
ของรุ่นเองครับ อาหารหมดแต่แสดงว่าพอมี
โอ้มา
มีครับ มี
อุ้ยอุ้ยรอบนี้อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
มี ปรากฏครับ
โอ้โหใหญ่มาก
ติดครับ
โอ้ ปรากฏใหญ่ๆสองตัว นี่ อย่างนี้ปลาตะกับครับ แต่ดูปรากฏดิโอ้โหใหญ่มาก แบบนี้นี่คุ้มนะไปตีนะโอ้ดู มือใหญ่ๆแล้วครับ อ้าวนี่ฮะดู เผลอๆมีไซส์เกือบเกือบโลเนาะตัวนี้ ใหญ่ แล้วลูกแรกฟิลไปหน่อยเนาะมืดเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ใหญ่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่ ปรากฏเขาเรียกว่าปรากฏเหลืองนะปรากฏธรรมชาติครับ
ปรากฏที่เอามาปล่อยจากคลองที่บ้าน
อ๋อ เราเอาพันธุ์มาปล่อยด้วยใช่ไหมพี่อ่า
สี่ปีปีนี้นะ ตัวโตเต็มที่ที่ได้สองกิโลกว่า
เคยได้ใหญ่สุดสองกิโลใช่ไหมพี่อืม มันก็ผสมพันธุ์กันอยู่ในเนี้ยนะ แล้วก็ อื่นๆก็มีตะกับนะ
เนี่ยผลผลิตจากการที่เราเอามาปล่อยแล้วเราก็ มันก็มีพันธุ์มีอะไรแล้ว
แล้วก็พอได้หากินใช่ไหมพี่
เหมือน ใช่ฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือบางทีก็ กรมประมงเขาก็จะมีพันธุ์ปลามาปล่อยให้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมพี่มันอ่างเก็บน้ำอ่ะเนาะ
ครับ แต่ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาในปลายี่สกอะไรประมาณนี้
อ่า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  ส่วนเราเองเป็นชาวบ้านเนี่ยเรามีพันธุ์แล้วก็มาปล่อยเหมือนกันอ่า
แล้วก็ต้องเอา ใช่
อย่างน้อยก็เราก็ได้หากิน อยู่ในเนี่ยนะอ่า
ครับผม
ก็ตามวิถีอ่ะดูดูดู สองตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ มาดูลูกนี้นะครับ มาลุ้นกัน
มีครับมี
ไหนตัวปลาครับโอ้นู่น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 โอ้ปลากระสง
กระสง
โอ้ รอบนี้โดนปลากระสงครับ
ตัว
นู่นนะสองตัวเลย ตัวนี้นี่ปลากระสงนะครับ หรือว่าทางใต้เรียกปลาช่อนชัยอ่ะ ทางอีสานเรียกว่าปลาอีจนนะ โอ้โหดูเล็กกว่าปลากดไปเลย <laughs> โดนกี่ตัวสองตัวคู่เลยเหรอ
สองตัวครับ
อืม อ่า นี่ครับ ลูกนี้อยู่ไม่ไกลกันมากครับใช้ฝีพายจ้ำเอา
ดูฮะอยู่ดงหิน
อ่า
ดงหินข้างหน้าขาว
นู่นใช่ไหม
ใช่
ลูกต่อไปครับ ผูกเรือก่อนนะ
เรือก่อน
<laughs> เลยเดี๋ยวค่อยยกนี่ลูกต่อไปอยู่นี่ มีลุ้นไหมครับรอบนี้ อุ้ย
มีครับมี
อู้ใหญ่อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ยี่สก
โอ้ยี่สกครับโอ้โอ้โหดิ้นสนั่นเลยอ่ะ <laughs> ตัวเดียวนะครับโอ้แต่ใหญ่ นี่ อ้าว สวยครับยี่สก ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ <laughs> มาสรุปปลาที่กู้ลอบกันนี่ ปลากดใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลย อ่ะ สองตัวนะพี่นี่ครับ อ่ะ ตัวนี้ยี่สกครับอืม อ่ะโชว์โชว์ให้หน้าคนหาหน่อยเนี่ย <laughs> ได้กระสงสองตัวนะแล้วก็ ปลานิลตัวหนึ่ง ปลาตะกับนะครับนี่เท่านี้ก็ได้เป็นมื้อนะพี่ตีนะ
เกินมือเลยครับ
อ่าก็เดี๋ยวผมขอซื้อปลาชุดนี้พี่ตีกลับไปแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน ก็จะเอาไปทำอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ก็มาเจอกับแม่นะครับ ตอนเช้าๆนะ <laughs> วันนี้จะมาทำเมนูอะไรแม่
แกงส้มหน่อไอ้ปลากดหน่อไม้เปรี้ยว
ก็ตั้งน้ำละลายน้ำพริกแกงจนน้ำเดือดแล้วนะใส่ หน่อไม้เปรี้ยวก่อนเลยใช่ไหม อืม
จ้า
จากนั้นก็ปิดฝาตั้งไฟรอให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับ ปลากดสองตัวใหญ่ๆที่ช่างณเดชน์ไปกู้ลอบกับพี่ตีมานะแล้วก็ขอซื้อพี่ตีเข้ามาเลยมาทำเมนูให้ดูกันปลากดเหลืองแบบนี้ครับเมนูที่อยู่ในใจแรกๆที่ทางบ้านช่างณเดชน์ จะทำเนี่ยก็ต้องเป็นแกงส้มแน่นอนฮะแต่ว่า บางทีจะส้มยังไงจะส้มกับ เครื่องอะไรก็หน่อไม้บ้างหรือว่าชะมวงบ้างอ่าใบสันดานบ้างเถาคันบ้างได้หมดเลยครับ แต่วันนี้แม่จะส้มกับ อ่า หน่อไม้เปรี้ยว นี่นะครับ สองตัวนี่ได้หม้อใหญ่แน่นอนฮะตัวใหญ่มาก ทำกินเป็นมื้อเช้านะครับแดดเริ่มออกอ่อนๆละ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวกับแม่กันครับ ปิดฝาอีกหนึ่งรอบ โอ้ น่ากินครับ เมนูแกงส้มเนี่ย ก็ต้องเป็นเมนูเด็ดแบบทางภาคตะวันออกกับทางใต้นะ แต่ทางใต้เนี่ยเขาจะส้มแบบใส่ขมิ้นลงไปในพริกแกงด้วยครับ ก็จะเป็นส้มออกเหลืองๆ แต่ส้มทางภาคตะวันออกหรือว่าภาคกลางอาจจะเป็นส้มแดงๆแบบนี้นะครับ พริกแกงธรรมดาไม่ใส่ขมิ้น แม่ก็จะเริ่มปรุงรสนะครับ ใส่
ผงนัวไปหน่อยๆจ้า
ผงชูรสก่อนเลยนะ
รสดีจ้า
ใส่รส ใส่รสดีนะครับ ตามด้วย
ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้า
ใส่น้ำตาลทราย ตัดรสนะครับ
น้ำปลาจ้า
ใส่น้ำปลานะ ผงชูรสรสดี น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะครับ เครื่องปรุง ส่วนความเปรี้ยวเนี่ย ได้จากหน่อไม้เปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวชิมดูถ้ายังเปรี้ยวไม่พอก็จะเติมน้ำมะขามเปียกเพิ่มนะครับ ยังขาดเปรี้ยวใช่ไหมแม่
ขาดเปรี้ยวจ้ะ
อ่า หน่อไม้เปรี้ยวมันจะไม่เปรี้ยวจัดนะครับ
เติม
เพราะว่าเราจะคั้นน้ำออกเอาแต่เนื้อ
เติมมะขามเปียก
<laughs> อ่า เติมมะขามเปียกครับ ชิมอีกรอบนะครับ ใช้ได้แล้วนะ
ใช้ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วครับ หัวใหญ่มาก อืม โอเค พอครับร้อน <laughs> แกงส้มปลากดเหลืองหน่อไม้ดองนะครับ อืม มาครับกินข้าวเช้าด้วยกัน ดูจากการตักข้าวก็ไม่ได้ชิมธรรมดาแล้วกินจริงจังแล้วนะครับเนี่ย วันนี้กับข้าวเช้ามี แกงส้มที่ทำในคลิปนะครับ แกงเห็ดเสม็ด <laughs> แล้วก็ ไข่ไข่เจียวบ้านช่างณเดชน์เนี่ยเรียกไข่เจียวแบบนี้ว่าไข่ทอดนะครับ <laughs> ไข่ทอด แล้วก็ เมนูพื้นบ้านอีกหนึ่งอย่างนี่ หอยเสียบดองน้ำปลากวนครับโอ้ ตัวนี้อร่อยเอาไว้จะทำคลิปให้ดูกันอีกสักครั้งนะครับการหาหอยเสียบนะ อ่ะแม่กินเลย ชิมหอยเสียบซะก่อนเลยครับ อืมโอ้ตัวใหญ่มาก อืม อืม อร่อยครับ อืม สดน้ำแกงส้มเช้าๆเนี่ยชื่นใจมากครับ ดูแม่ชิมแกงส้มนะ <laughs> อืม ยังไงครับ
อร่อยมากจ้า
อร่อยอร่อย อ่ามามาครับกินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่า ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องน้าๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ย ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับชอบคลิปไหน กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยถ้าคลิปไหนไม่ชอบก็ข้ามไปหรือว่ามีคำติชมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่กับการหาวัตถุดิบพื้นบ้านมาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนาะ งั้นคลิปนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขยับเป่า ตาม ตามตาม